เครื่องดื่มต่างๆนานาทำอะไรเราสามคนไม่ได้หรอก
ใช่
ผมมีอะไรให้กิน
กินอะไร
มีอะไรครับ
แต่ก่อนอื่นคุณต้องถอดแหวนก่อน
แว่น
ถอดแว่น
โชว์หน้าร่อๆก่อน
หน้ารอ
วันนี้เราจะมีอะไรให้เล่น ภายใต้ด้วยความทำหน้านิ่งที่สุดในโลก
โอ้ไม่ให้ยิ้มไม่ให้อะไรเลย
ถ้าแบบถ้าใครทำตาขมิบขมุบขมุบขมิบเยอะที่สุดคือเป็นคนแพ้
ถ้าแพ้กินอะไรครับถ้าแพ้กินอะไร
กินอันนี้หรือว่าแค่
ไม่แล้วแต่ไม่รู้กินอะไรก็คือถ้าโดนอันนี้เข้าไปใครทำตา
อ๋อ
โอเค
คือโดนเลย
โอเค
ผม
เดี๋ยวเอางี้
ผมกินมาทั่วโลก
ด้วย
ยังไม่ได้โดนอะไรเลย
เดี๋ยวเจอรสชาติอันนี้เข้าไป
ไอ้นี่พยายามอะไรเขาพยายามหลบ
ถ้าใครแพ้ไป
กินน้ำเปล่าโอเค
น้ำเปล่าไป
สิงเต็มเลยนะน้ำเปล่าสิงรอบข้างหมดเลยน้ำเปล่าอ่ะยังไง
รู้แล้ว
โอเค
โอเค
ใครกินอ้าวมีผมนี่
ให้เลือกให้เลือก
ให้เลือกเอาใครเลือกก่อนนี่ก่อน
อันนี้ไม่ให้เลือก
พี่ชายก่อนพี่ชายเลือกก่อน
ให้เลือก
เอานี่
เอ้ยแค่นี้ก็พอ
ให้เลือกให้เลือก
ให้พี่ชายเลือกก่อน
ได้
ให้พี่ชายเลือกก่อนผมเล็งอยู่นะผมเล็งอยู่นะเล็กมากเลย
ไม่เลือกไงถ้าจับมาให้เราโอเคให้เลือกไงผมก็เลยเลือกไง
ไอเราก็เล็งไว้แล้วลูกนั้น
เอ้ยเล็กไปอาจารย์ไปอาจารย์เอาลูกนี้ไป
มีดึงคืนด้วย
ตามขนาดตามขนาดครับ
ตามขนาด
โอเคได้ได้ได้
ผมรู้ขนาด
ถ้าบอกว่าตามขนาดนี่ได้ทันทีเลย
ลูกใหญ่ก็ได้ผมเอา
ไม่ใช่
ใคร
ถ้าพูดอย่างนี้บอกไม่ได้เลยไม่ได้เลย
เขาเลือกกันเลย
อันนี้มันดุ้นเลยนะ
นี่
เอากติกาว่า
กติกายังไง
ผมกินให้หมดมันลุกนี่นะ
หมดลูกแล้ว
ต้องกลืนด้วยนะครับ
ทีเดียวทีเดียว
ต้องกลืนด้วยนะครับต้องกลืนด้วย
ทีเดียวหมดนะ
หน้าใคร
ไม่สักครึ่งไม่ได้
บุ๊บเข้าไปเลย
กินเลย
กินปั๊บให้มันหมด
กล้องต้องจับพร้อมกันเลยนะหน้าใครออกนะ
ไม่เห็นหมดเลยพี่
โอเคหน้าใครออกแพ้เลยนะ
ภายใต้กรรมการอยู่ข้างหน้าเรา10 กว่าคน
โอเค
เราไม่มี
แล้ว
ไม่ต้องจิ้มไม่ต้องจิ้ม
ไม่ต้องจิ้ม
ไม่ต้องจิ้มไม่ต้องจิ้ม
ไม่มีจิ้มพี่
ไม่มีจิ้มนะ
มาแล้วใครคนกินกูรู้ได้เอายัง
เฮ้ยทำไมมันเดี๋ยวว่าเดี๋ยว
ไม่คุณเลือกเอง
ไม่ผมไม่ได้เลือก
คุณเลือกคุณเลือกคุณเลือก
เอาเท่ากันไม่ได้จะได้ไม่เสียเปรียบ
เท่ากันดีกว่าไหม
จะได้ไม่เสียเปรียบ
โอเค
คุณโหเท่านี้เลยเหรอ
ได้โอเค
มันไม่ควรทานทั้งคืนเลยเนี่ย
นี่ได้ไม่เป็นไร
โอ้ยมันไม่สมมาตรฐานของคุณนี่พอดีเป๊ะเลย
โอเคได้มา
อันนี้จะชนโชว์กันสามอันเลยค่ะ
ครับ
อันนี้ตามขนาด
กรุณาดูหน้าตาด้วยนะครับ
ผมใหญ่กว่าเพื่อนว่ะอุ้ยกู
เท่ากันนะ
เท่ากันละ
เปลี่ยนขนาดพอดีเลยเตะเตะเบ๊ะเตะ
โอเค
เตรียมพร้อมครับ
พร้อมหนึ่งสองสาม พี่แสนชัยแพ้พี่แสนชัยแพ้
ยังไม่คืนยังไม่คืนยังไม่คืน
เอาให้หมดก่อน
โอ้หวานขนาดเลยหวานขนาด หวานมากหวานมาก มันหวานจริงเนาะ
อันนี้นิ่งมากนี่ตัดออก
ขอเบิ้ลได้ไหมขอเบิ้ลได้ไหม
ได้ได้
หมดแล้วเนี่ย ผมมาแข่งกินทั่วโลก
พี่หนูเห็นคนแพ้แล้วพี่
ผมกินทั่วโลกอยู่แล้ว
ผมมันอ่อนอยู่แล้ว
ออกอาการ
น้อยมันน้อยมันน้อยมันน้อยผมเพิ่มน้อยครับ
กูทนไม่ได้หรอก
ออกอาการออกอาการ
คนแพ้ต้องกินน้ำเปล่า
เอาแล้วเปล่านะครับ เอาแค่แก้วนะครับอย่าเอาแค่ขวด
คนแพ้ต้องกินน้ำเปล่า
เดี๋ยวผู้ชนะเดี๋ยวผู้ชนะ
เดี๋ยวหายใจก่อน
โอเคโอเค
คนแล้วยังลุกมาแล้ว
ทำไมเราขนลุกกับคน
พี่แสนหน้านิ่งมาก